สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel กินตามใจนะครับ วันนี้ผมจะทำยำวุ้นเส้นนะครับทุกคน ตามไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ใส่น้ำเปล่า เพราะจะทำให้เนื้อหมูนะครับ ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ โอเคครับ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ เราจะปรุงหมูนะครับ ด้วยการใส่ผงปรุงรสนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ เมื่อเนื้อหมูของเรานะครับ สุกได้ที่แล้วนะครับ ให้ปิดไฟแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนของการทำน้ำยำนะครับ เรามาทำกันเลยครับ น้ำมะนาวครับ น้ำกระเทียมดองครับ ต่อด้วยน้ำปลานะครับ เทผสมลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลปึกนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกสับลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ มะเขือเทศนะครับ ตามด้วยหมูยอแล้วก็ฮอทดอกลวกนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แครอท แล้วก็กระเทียมดองสับนะครับ และเราจะใส่พระเอกของเรานะครับ คือวุ้นเส้นนะครับที่เราลวกแล้วนะครับผมใส่ลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สุดท้ายนะครับ โรยขึ้นฉ่ายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเรามาพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ